สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้อง ผองเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็ นำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง องค์เศียรโตนะครับ ซึ่งพ่อใหญ่มหาก็ นำมา กล่าวแล้วก็นำเสนอ ให้เพื่อนสมาชิก ทราบบ้างแล้วนะครับในคลิปก่อนหน้านี้ หลายเดือนแล้วนะครับองค์นี้ เนื่องจากว่า เสาร์อาทิตย์ หยุดไปอ่านเจอก็ เลยนำองค์ที่เพื่อนสมาชิกถามไถ่ มาลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ประทานอภัยนะครับที่อาจจะ นำมา ตอบช้าไปเพราะว่าเพิ่งไป เจอนะครับ ก็ธรรมดาเลยครับเพื่อนสมาชิกเมื่อเราดูพระเนี่ย เข้าใจความรู้สึกนะ ตามที่เพื่อนสมาชิกถามไถ่มา ความรู้สึกของเราแท้เราไม่แท้เขานะแท้เขาก็ไม่แท้เราเรา อย่าหวังไปให้เหมือนของเซียนนะครับเซียนเขาก็อาจจะอีกแบบหนึ่งเราเข้าใจเขานะครับ ไม่กี่คนนะครับที่เป็นเซียนระดับ ท็อป 10 ของเมืองไทยที่นำ ถ่ายทอดสดผ่านโซเชียลแล้วก็ ตกลงด้วยการ โฆษณาขาย นะ หรือมีแบบนี้นำมาขายให้เขาได้ แบบนี้เป็นต้นนะ เข้าใจความรู้สึกของเพื่อนสมาชิกนั่นก็ ธรรมดานะครับเขามีหน้าที่ในการ เรียกว่าขายนะเพื่อนสมาชิกเพราะว่าเขา เป็นผู้ที่ ขายพระอยู่แล้วนะพุทธพาณิชย์นะ พวกเราก็ เป็น ชาวบ้านนะผู้ดูเราก็แยกแยะนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ขอให้เพื่อนสมาชิก ใช้ พิจารณญาณนะในการ รับชมเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ถือว่า เป็นความรู้อย่างหนึ่งนะถ้าเราศึกษาของเซียนแต่ละท่านพูด ดังนั้นเมื่อพระเราไม่ตรงกับของเซียนเราก็อย่าได้ไป ตกอกตกใจหรือว่าจิตตกนะเพราะว่า สมเด็จแท้เนี่ยไม่จำเป็นต้องขายได้ซึ่ง พ่อใหญ่มหาเองก็ได้กล่าวไว้ตลอดนะครับ พ่อใหญ่มหานี่ก็ใช้ประสบการณ์ตัวเองเหมือนที่เพื่อนสมาชิกได้ เล่ามานะครับหนึ่งพ่อใหญ่มหาจะดูความเก่าก่อนนะเพื่อนสมาชิก อย่างองค์เนี้ย องค์เศียรโตที่ถืออยู่เนี้ยอยู่ในยุคปลายยุคปลายก็150 ปีนะ ยุคปลาย150 ปีนะ เมื่อเราถือวัตถุโบราณหนึ่งชิ้นอยู่ในมือเราเมื่อเรารู้ว่า150 ปีนี่หนึ่งผ่านแล้วสองความเก่า มัน balance กันไหมมันสมดุลกันไหม นะเก่า150 ปี เก่า150 ปีมันเป็นธรรมชาตินะ คือไม่แกล้งเก่าหรือว่าไม่ไปอบไปทอดไปแช่ไปเวฟไปหมักมานะเพื่อนสมาชิกหมายถึงว่า ความเก่าเนี่ยมันสมดุลกับ ธรรมชาตินะ คือธรรมชาติเนี่ยมันแบบนี้เลยนะ คือมันไม่ฝืนธรรมชาติมันไม่เกินธรรมชาตินะ ตามนี้นะครับเมื่อเป็นแบบนี้แล้วสามตามมาก็คือมวลสาร มวลสารที่พึงมีมวลสารบังคับ ไม่มากก็น้อยในองค์พระสมเด็จนะเพื่อนสมาชิก เนี่ยพ่อใหญ่มหาจะดูตามนี้เมื่อ3ได้4ตามมาก็คือ พิมพ์นะ พิมพ์เนี่ยพ่อใหญ่มหาให้เป็นอันดับท้ายสุดนะเพื่อนสมาชิก พิมพ์นี่ท้ายสุดดังนั้น ที่เขาบอกว่าผิดพิมพ์ผิดพิมพ์เนี่ยคือพิมพ์ เมื่อเราเข้าใจว่าสมเด็จวัดระฆังมีหลากหลายพิมพ์ใช่ไหม มีหลากหลายพิมพ์ดังนั้นเราอย่าไปจิตตกนะ ของเราผิดพิมพ์นะของเราไม่ถูกพิมพ์ ของเราไม่แท้ใช่ไหมแบบนี้เป็นต้นนี่คือจิตตกไปเลยนะ เพื่อนสมาชิกคงเข้าใจแบบที่พ่อมหาพูดแล้วนะ เมื่อเราเข้าใจแบบนี้เราก็จะได้สบายใจเพราะเราไม่ต้องการที่จะเอาผ้าเราไปขายอยู่แล้วถูกต้องไหมดังที่เพื่อนสมาชิกคนนี้ถามมาท่านอยากเจออยากหาอยากบูชาสักองค์ที่คิดว่าแท้ แท้ตามแบบฉบับนะ ที่เขาบอกว่าสากลนะก็คือไปเหนือก็ขายได้ไปใต้ก็ขายดีไปอีสานก็ขายออกเหมือนเพชรเหมือนทองคำเขาว่าอย่างนั้นนะไอ้พวกสายสากลนะ อันนั้นก็ว่าไปนะแต่ว่าเรา พระแท้ที่พวกเซียนเขาไม่เคยเห็น ก็มีนะดังนั้นเราอย่าได้ไปวิตกกังวลในสิ่งเหล่านี้อย่างองค์นี้องค์เศียรโตที่มาที่ไปองค์เศียรโตนี้ก็กล่าวไว้แล้วนะแต่ว่าเอาเพราะ เฉพาะองค์อย่างองค์นี้ดูก็ไม่สวยไม่งามนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ถ้าให้พวกสายพาณิชย์เขาก็บอกว่า ผิดพิมพ์ไม่แท้ไม่ซื้อไม่หาไม่เช่าก็ไม่เป็นไร แต่พวกเรา บ้านๆนะ พระบ้านๆดูศึกษาเช่าตามแบบของเราเห็นแล้วก็ เช่ามานะเห็นแล้วก็เช่ามาบูชา แรกๆเพื่อนสมาชิก อันนี้เป็นเรื่องจริงเราอย่าเพิ่งไปด่วนนะบางองค์ซื้อมาเช่ามาอาทิตย์เดียวตัดสินใจไม่ได้นะจริงไหมจริงบางองค์นี่เป็นอาทิตย์บางองค์นี่เป็นเดือนบางองค์เป็นปีเลยนะเพื่อนสมาชิก ค่อยตัดสินใจได้ว่าโอ้นี่แท้นะ เพราะเราต้องมีข้อมูลเราจะต้องมี เวลา จับส่องสัมผัสอยู่นั่นแหละจึง ได้รู้ว่าโอ้องค์นี้ที่เราคิดเมื่อเดือนก่อนไม่แท้กับ ดูซ้ำแล้วซ้ำอีกส่องแล้วส่องอีกอย่างเงี้ยสุดท้าย <laughs> จึงได้รู้ว่านี่แท้นะเพื่อนสมาชิกนี่เป็นต้นนะ แบบนี้ แล้วก็ ให้เพื่อนดูเนี่ยด้านหน้านะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้แล้วก็นี่คือ ด้านหลังนะ นี่คือด้านหลัง เราก็จะเห็นลักษณะเหมือนกับเป็น สนิมน้ำสนิมเหล็กนะเนี่ย สนิมน้ำสนิมเหล็ก ที่เกิดขึ้นในองค์พระนะ แบบนี้เราหาดูยากนะ เพราะว่า น้อยองค์ที่จะเกิดขึ้นอย่างนี้นะเพื่อนสมาชิกเหมือนลงชาติแดงเหมือนลงลักดำไว้แต่ไม่เป็นแบบนั้นนะ เขาเกิดขึ้นจากปฏิกิริยาทาง ภายในของเขาเองนะ ส่วน ขอบเขาเนี่ยเขาก็จะไม่ เป็นคมสันเลยทีเดียวเขาก็จะมนๆทื่อๆออกมาอย่างนี้นะ เขาก็จะมนๆทื่อๆมาอย่างนี้ ให้เราเห็น นะส่วนด้านข้าง ด้านข้างเพื่อนสมาชิกก็จะเห็นว่า มีรูอากาศมีบ่อน้ำตา ลึกบ้าง ตื้นบ้างก็ปะปายกันไปนะ เดี๋ยว พ่อใหญ่มหาจะให้เพื่อนๆได้ดู เนื้อด้านในนะ เนื้อด้านใน เป็นยังไงเราดูไปพร้อมกันนี่เราดูเต็มองค์แล้วเป็นอย่างนี้นะเพื่อนสมาชิก เราดูเต็มองค์แล้วเป็นอย่างนี้ ทีนี้เรามาดูกล้องขยายกัน ต้องขอบคุณเพื่อนสมาชิกนะเรา ถ้อยทีถ้อยอาศัย งดดราม่านะครับดูศึกษาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ เรามาดูใกล้ๆเป็นยังไง สมเด็จองค์เศียรโตนี่พ่อใหญ่มหามีอยู่ สองนะสององค์นะเพื่อนสมาชิกมีไม่เยอะนะ มีอยู่สององค์ เราดูใกล้ๆเนี่ยดูเนื้อนี่ฉ่ำเลยนะเพื่อนสมาชิกเห็นไหมอย่างเงี้ย เราดูไกลๆเมื่อกี้นี่ก็ยังแบบ ยังไม่ชัดเจนไม่สวยงามไม่คลาสสิกนะ แต่พอเรามาดู ใกล้ๆอย่างนี้แล้วเนี่ยเพื่อนสมาชิกดูนะ ดูพระอุระ ผึ่งผายงดงามทีเดียว เราจะเห็นคราบ เรียกว่าคราบน้ำมันตังอิ้วนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เราจะเห็นคราบน้ำมันตังอิ้ว เศียรโตหรือเศียรบาทเหมือนก้นบาทพระนะ เราจะมีลักษณะเหมือน ดอกบัวตูม บ่งบอกถึงขันธ์ห้านะเพื่อนสมาชิก เจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์ โตพรหมรังสีเนี่ยท่านบอกพวกเราถ้าเป็นสมเด็จวัดระฆัง องค์ทั่วไปก็จะมี3ฐานศีลสมาธิปัญญาแต่ถ้าองค์เศียรโตเนี่ยก็จะเป็นดอกบัวตูมก็คือ เรียกว่าขันธ์ห้านะเพื่อนสมาชิก รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะ รูปเวทนาสัญญา สัญญานี่สำคัญนะ หมายถึงว่าความจำ ดีชั่วนะ ดีชั่วแยกแยะ พิจารณาติตรองใคร่ครวญก็คือปัญญานั่นเองนะท่านจึงให้เป็นองค์อยู่ตรงกลางในสูงสุดปัญญาเราเนี่ยสำคัญ ก็คือศีลสมาธิปัญญาปัญญาเนี่ยเป็นดอกสุดท้ายนะ ปัญญาเนี่ยเป็นฐานสุดท้ายถ้าหากว่าเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่3ฐานนะ ถือว่าเป็นฐานสำคัญ แต่ถ้าเป็น องค์เศียรโตนะเนี่ย สัญญาคือความจำต้องใช้ปัญญา พิจารณาติตรองใคร่ครวญชั่วดีนะ แล้วก็วิญญาณ นะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปก็คือร่างกายเราเนี่ยนะธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเนี่ย เวทนาคือความรู้สึกนะรู้สึกเจ็บปวดรู้สึก หวานหิวขม หนาวร้อนทั่วไปนะเวทนา สัญญาคือความจำนะตริตรองใคร่ครวญพิจารณา สังขารเนี่ยคือ ปรุงแต่งนะเนี่ยตัวสำคัญนะก่อให้เกิดภพชาติก็คือตัวสังขารตัวนี้ ส่วนวิญญาณวิญญาณคือการรู้จิตจิต จิตรู้จิตเข้าไปรู้จิตเข้าไปจับจิตเข้าไปพิจารณาจิตเข้าไปปล่อยวางจิตเข้าไปพิจารณาตามความเป็นจริง ของกฎไตรลักษณ์นะ วิญญาณตัวนี้ ท่านจึงบอกว่า5เนี่ยก็คือ พิจารณาถึง เรียกว่าขันธ์ทั้ง5นะ เนี่ยดูใกล้ๆเป็นยังไงเพื่อนสมาชิกเขียวๆนี่ก็เรียกว่าคล้ายกับเม็ดหยกนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย มวลสารที่พึงมีเม็ดดำเม็ดแดงนะ เนี่ยเม็ดดำเม็ดแดงในองค์พระเนี่ยเห็นไหมครับนี่เขียวๆเนี่ย เม็ดเขียวๆนี่เยอะนะเพื่อนสมาชิกองค์เนี่ยในองค์พระเนี่ยดูเนื้อพระนะ เม็ดดำเม็ดแดงเม็ดหยกเนี่ย ดูเนื้อพระนี่ คลาสสิกมากนะครับองค์เนี้ย นี่คือ ก้อนผงพุทธคุณ ผงมหาราชผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเหนะ เพื่อนสมาชิกดู คราบนะ สนิมน้ำสนิมเหล็ก แคลไซต์อนาโกไนท์เนี่ยเกิดขึ้นในองค์พระเลยนะ เนี่ยเหมือนผุยหิมะเหมือนผุยก้อนเมฆเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยเขาเกิดขึ้นในองค์พระเลยนะ อันนี้คือด้านหน้านะ นี่ก็มีเม็ดเขียวอีกแล้วเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่เม็ดเขียวๆนี่ อยู่ด้านในเห็นไหมครับนี่คือเม็ดดำ เราเห็นเม็ดเขียวๆนี่2เม็ดแล้วนะเนี่ยเม็ดที่3เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเนี่ย เม็ดที่3เนี่ยอยู่ด้านในเห็นไหมครับ เม็ดเขียวๆนี่คือเม็ดที่3แล้ว เรามาดูด้าน หลังนะ สนิมน้ำสนิมเหล็กเนี่ยเขาเกิดขึ้นจากด้านในนะเขาก่อตัว ดันกันขึ้นมาอย่างเงี้ยลบ ล้างถูขัดก็ไม่ออกนะเพราะว่าเขาเป็นเนื้อเดียวกันกับองค์พระ ถ้าจะหลุดก็คือแตกออกนะแตกออกกร่อนไปเลยนะเนี่ย พระยมหานี่แช่ขัดถูก็ไม่ออกนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นเม็ดเขียวอีกไหมครับเนี่ย เราเจอเม็ดเขียวหลายเม็ดนะครับนี่ก็เม็ดเขียว นะครับ เม็ดเขียวในองค์พระนะ นี่ก็เม็ดเขียวนะครับนี่เราดูด้านใน ดูดีๆเราจะเห็นนะ เห็นความงามคลาสสิกขององค์นี้นะ เราดูด้านข้างกันนะครับทีนี้ ดูด้านข้าง ดูด้านข้างเนื้อปูนเปลือกหอยก็นี่ ใสเหมือนเกล็ดแก้วเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ความงาม เม็ดแดงเห็นไหมครับนี่เม็ดแดง เราเห็น แบบนี้นี่ก็เป็น เม็ดหยกนะเพื่อนสมาชิก เม็ดดำ เม็ดแดงเห็นไหมครับ เม็ดหยกเม็ดดำเม็ดแดง เนี่ยเม็ดแดงเห็นไหมเพื่อนสมาชิก เนี่ย แร่ธาตุกายสิทธิ์ก็คือเม็ดดำนะครับเม็ดแดง เพื่อนๆดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจก็อย่าลืมนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่อง ส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ